รับขวัญพังเมษา น้องช้างเชือกแรก ของสวนนงนุชพัทยา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อย่างยิ่งใหญ่ เมื่อเวลา เก้านาฬิกา นายกัมพลตันสัจจา ประธานสวนนงนุชพัทยา พร้อมคณะผู้บริหารได้นิมนต์พระครูศีลสาราธิคุณ เจ้าอาวาสวัดเขาคันธมาทน์และเจ้าคณะตำบลสัตหีบ มาประกอบพิธีรับขวัญน้องช้างตามประเพณีของสวนนงนุชพัทยา ที่จัดทำขึ้นทุกครั้งที่มีช้างตกลูก เพื่อเป็นการต้อนรับสมาชิกใหม่เข้าสู่ปางช้างสวนนงนุชพัทยา พังน้องพลอย แม่ช้างอายุ ยี่สิบสี่ ปี ผ่านการตกลูกมาแล้วสองเชือก และใช้เท้าแตะลูกทุกครั้งหลังตกลูก ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ปางช้างสวนนงนุชพัทยา ต้องดูแลเป็นพิเศษจากการเฝ้าระวังเป็นระยะเวลาหนึ่งเดือนเต็ม จากเมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบแปดนาฬิกา แม่ช้างมีอาการใกล้คลอด ทางทีมงานจึงต้องทำการผูกพังน้องพลอยไว้ที่หลักเพื่อความปลอดภัยของลูกช้าง และในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีของวันที่ สามสิบ เมษายน จึงคลอดน้องช้างออกมาเป็นเพศเมีย สุขภาพร่างกายแข็งแรง และทรงตัวได้ดี ในพิธีรับขวัญลูกช้าง ในวันนี้จึงได้มีการตั้งชื่อลูกช้างว่าพังเมษา เพราะเกิดในเดือนเมษายน โดยได้จัดขบวนนางรำและโขลงช้างกว่า สามสิบ เชือก ต้อนรับพร้อมคล้องพวงมาลัยและสายสิญจน์ลงแป้งเจิมหน้าผากแม่ช้างและลูกช้างเพื่อความเป็นสิริมงคล สำหรับปางช้างสวนนงนุชพัทยา มีช้างในความดูแลทั้งหมด เจ็ดสิบสี่ เชือก มีทีมสัตวแพทย์และควานช้างดูแลอย่างดี และได้รับหนังสือรับรองมาตรฐานการปฏิบัติที่ดีสำหรับปางช้าง จากกรมปศุสัตว์และสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติ เป็นแห่งแรกของประเทศไทย News24 นิราชทิพย์ศรีรายงาน